สวัสดีครับ ผม The Warden นะครับ วันนี้จะมาเล่าหนังเรื่อง Videodrome ให้ผู้ชมฟังกันนะครับ มันเป็นหนังที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Lovecraft ประเทศแคนาดา เข้าฉายในปี 1983 เขียนบทโดยเดวิด โคเนนเบิร์ก ชาวแคนาเดียน ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกที่โคเนนเบิร์กได้รับการสนับสนุนจากสตูดิโอยักษ์ใหญ่ในฮอลลีวูดอย่าง Universal Pictures และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดของเขา แม้หนังจะทำรายได้ไปเพียงแค่ 2.1 ล้านดอลลาร์จากต้นทุน 5.9 ล้าน แต่ได้รับการยกย่องด้าน Special Makeup Effect จนกลายเป็นหนังเขาในเวลาต่อมา โดยได้คะแนนฝั่งนักวิจารณ์จากเว็บ Rotten Tomatoes ไป 78%ไปชมกันเลยครับ ขณะที่สถานีโทรทัศน์ CIVIC TV กำลังออกอากาศในย่านความถี่แบบ UHF ในเมืองโทรอนโตประเทศแคนาดา ไบรดี้เจมส์เลขานุการของแม็กซ์เรนก็แจ้งผ่านวิดีโอว่าเขามีนัดหมายกับคุรุกิ ชินจิ เจ้าของของฮิโรชิมะวิดีโอในวันพุธที่ 23 ตอน6โมงครึ่ง เขาจึงตื่นมาเตรียมตัว โดยดูรูปภาพที่เขาส่งมาให้เขาไปด้วย เมื่อมาถึงที่ทำงานแม็กซ์ก็นั่งคุยกับชินจิ เรื่องซื้อผลงานของเขา โดยขอดูวิดีโอตอนสุดท้ายจากทั้งหมด 13 ตอน แม้ชินจิอยากให้เขาดู 2 ตอนแรกมากกว่า เพราะมันเป็นการปูในเรื่องของ Samurai Dreams ซึ่งเป็นหนังสำหรับผู้ใหญ่ พอดูจบแม็กซ์ก็แสดงความเห็นว่ามันดูนุ่มนวลเกินไป อยากได้อะไรที่แรงกว่านี้ หลังจากนั้นเขาก็ไปหาฮาแลนด์เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมของบริษัท เพื่อสั่งให้เขาแอบดูดสัญญาณโทรทัศน์แนวที่เขาต้องการจากประเทศอื่นมาดู ฮาลานได้จัดวิดีโอโดมในประเทศมาเลเซียให้เขา ซึ่งฉายภาพผู้หญิงกำลังถูกทรมานทำให้แม็กซ์ชอบมันมาก และสั่งให้ฮาลานหามันให้ดูอีก ต่อมาแม็กซ์ถูกเชิญไปในรายการของเรน่าคิงร่วมกับนิกกี้แบรนด์นักจัดรายการวิทยุ และไบรอันโอบริเวียนอาจารย์คณะสื่อสารมวลชน เพื่อที่จะถามว่าทำไมช่องของแม็กซ์ถึงนำเสนอแต่หนังลามก เขาตอบว่าเพราะเงิน เนื่องจากมันทำให้ช่องเล็กๆของเขาอยู่รอดได้ เรน่าจึงถามหาความรับผิดชอบต่อสังคมจากเขา เขาตอบว่ามันเป็นแค่เรื่องในจินตนาการที่เขาสร้างขึ้นมาเท่านั้น ส่วนนิกกี้พูดว่าทุกวันนี้เต็มไปด้วยสิ่งเร้ามากมาย และเราต่างปล่อยตัวปล่อยใจไปกับมัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี แม็กซ์เลยสวนว่างั้นทำไมนิกกี้ใส่ชุดสีแดงเซ็กซี่ตัวนี้มาออกรายการ พอเธอยอมรับว่าหิวแสง เขาจึงชวนเธอไปกินอาหารเย็นด้วยกันทำให้เลน่าหันไปถามความเห็นของไบรอัน เขาตอบว่าโทรทัศน์กลายเป็นสิ่งที่สร้างตัวตนให้คนเรา ด้วยเหตุนี้เขาถึงไม่มาร่วมรายการ และใช้นามสกุลสมมุติแทนเรน่าเลยถามนิกกี้ว่าแม็กซ์เป็นตัวอันตรายของสังคมหรือไม่ เธอตอบแค่ว่าไม่แน่ใจ แต่เขาน่าจะอันตรายกับเธอมากกว่า หลังจากนั้นแม็กซ์ก็กลับมาดูหนังที่ฮาแลนด์ดูมาจากประเทศอื่นต่อ ซึ่งฉายให้เห็นภาพชายผิวสีถูกทรมาน เขาจึงพูดว่ามันแทบไม่ต้องใช้ทุนสร้างอะไรเลย แต่กลับมีคนดูมัน และมันสมจริงมาก เลยสั่งให้ฮาแลนด์หาแหล่งที่มาแบบเจาะลึกทำให้ฮาแลนด์บอกว่าความจริงมันไม่ได้มาจากมาเลเซีย แต่มาจากพิตต์เบิร์กในสหรัฐ เขาจึงยิ้มออกมา หลังจากนั้นแม็กซ์ไปหานิกกี้ตอนที่เธอกำลังทำรายการ ในสถานีวิทยุที่ชื่อว่าซีแรมนั่นทำให้เธอเริ่มประทับใจในตัวเขา และตามเขากลับมาที่บ้าน พอเธอเจอวิดีโอโดม เธอก็เปิดมาดูด้วยความสนใจ ตอนแรกเขากลัวว่าเธอจะรับมันไม่ได้ แต่เธอกลับชอบมันมากจนเริ่มมีอารมณ์เลยอวดแผลที่ไหล่ให้เขาดู ซึ่งเธอยอมให้เพื่อนกรีดมันทำให้เขาตกใจเล็กน้อย เธอจึงชวนเขาให้ลองทำกับร่างกายของเธอบ้างเลยจบด้วยการมีอะไรกัน โดยที่ทั้งคู่จินตนาการว่าตัวเองกำลังอยู่ที่สถานีเดียวกับในวิดีโอโดม วันต่อมาเมื่อแม็กซ์ไปทำงานตามปกติ ไบรดี้ก็แจ้งว่ามาชาโบรสกี้มารอขายหนังโป๊ให้เขาเป็นชั่วโมงแล้ว ระหว่างดูมันแม็กซ์ก็พูดว่าเขาอยากได้ที่มันแรงกว่านี้ จึงถามป้าว่ารู้จักวิดีโอโดมไหมพอป้าตอบว่าไม่ เขาขอให้ป้าช่วยติดต่อหาคนทำวิดีโอโดมในพิตสเบิร์กให้ที ตกดึกนิกกี้บอกเขาว่าเธอต้องไปทำงานที่พิตสเบิร์กนาน2 สัปดาห์ โดยสมัครเป็นนักแสดงในวิดีโอโดม เขาเลยรีบห้ามเธออย่างหัวร้อนทันที แล้วพูดว่าการถ่ายทำวิดีโอแนวนี้ในประเทศบราซิลมีการฆ่ากันจริง จึงเป็นไปได้ว่าในพิตสเบิร์กนั้นอาจจะเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่สนคำเตือน แถมเอาบุหรี่มาจี้ตัวเองอวดเขาด้วย วันต่อมาในร้านอาหารแห่งหนึ่ง แม็กซ์ถามความคืบหน้าเรื่องวิดีโอโดมจากป้า แต่ป้าเตือนไม่ให้เขาไปยุ่งกับมัน เพราะมันเป็น snuff film ที่มีการฆ่ากันจริง พอเขาบอกว่าไม่เชื่อ และพยายามขอชื่อคนที่รู้เรื่องนี้ดี เธอเลยตอบว่าไบรอันโอบริเวียนทำให้เขาตกใจ เขาจึงตามรอยไบรอันไปจนถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่ประกาศให้คนไร้บ้านมาเข้าร่วมโครงการ Cathode Remission หรือภารกิจรังสีแคโทด โดยข้างในมีการจัดที่พักและอาหารให้พวกเขา เพื่อสนับสนุนการดูโทรทัศน์แบบมาราธอน จนเจอกับบิยองกาโอบริเวียนลูกสาวของไบรอัน เขาเลยแนะนำตัวให้เธอรู้จักเพื่อขอคุยกับพ่อของเธอ เมื่อเข้ามาในห้องทำงาน เขาก็เปิดหน้าต่างไปดูคนข้างล่างทำให้เธออธิบายว่ามันคือการใช้โทรทัศน์เยียวยาคนให้กลับคืนสู่โลกแห่งความเป็นจริง โดยเธอทำหน้าที่เป็นเลขาให้พ่อ เนื่องจากพ่อไม่คุยกับใครโดยตรงมานาน 20 ปีแล้ว เขาจึงขอวิดีโอโดมจากเธอ ซึ่งเธอไม่รู้จักมัน เขาเลยฝากเธอบอกพ่อไว้ ตกดึกเขาก็นั่งดูมันอยู่ในบ้าน พอเขานึกถึงคำพูดของคนอื่น จนรู้สึกว่ามันเป็นอันตราย เขาก็หยิบปืนออกมา แต่พอได้ยินเสียงเคาะประตู เขาก็รีบซ่อนมันทันที ส่วนคนที่มาหาเขาคือไบรดี้ที่เอาวิดีโอมาส่ง และแจ้งว่านิกกี้ไม่ได้ทำงานที่ซีแลนด์มาเป็นเดือนแล้ว เมื่อเห็นเธอกำลังแตะวิดีโอโดม เขาก็วิ่งเข้ามาตบหน้าเธออย่างเกรี้ยวกราด ซึ่งกลายเป็นหน้าของนิกกี้ สักพักไบรดี้ก็ถามว่าเขาเป็นอะไร เขาจึงขอโทษที่ตบเธอ พอเธองงในสิ่งที่เขาพูด เขาขอให้เธอกลับบ้าน เพราะคิดว่าตัวเองคงเหนื่อยจนเพี้ยน ไบรดี้เลยทิ้งท้ายว่าวิดีโออีกม้วนเป็นของไบรอันทำให้เขาเปิดกล่องของมันหลังจากที่เธอไปแล้ว ทันใดนั้น เมื่อเขาคิดว่าตัวเองตาฝาด เขาก็เปิดมันดู จึงเห็นไบรอันอธิบายว่าโทรทัศน์คือจอภาพของจินตนาการ มันมีอิทธิพลต่อสมองจนสร้างความคิดและตัวตนให้คนดู สักพักไบรอันก็เตือนแม็กซ์ว่าความจริงของแม็กซ์กลายเป็นภาพหลอนครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าเขาไม่ระวังภาพหลอนจะกลายเป็นจริง ไบรอันเลยเชื่อว่ามันส่งผลให้ตัวเขามีเนื้องอกในสมองจนถึงภาพหลอนเช่นกัน ซึ่งมันคือวิดีโอโดมท่านเอง ทันใดนั้น ไบรอันทิ้งท้ายว่าเขาคือเหยื่อรายแรกของมัน ส่วนคนที่ฆ่าไบรอันในวิดีโอก็คือนิกกี้ทำให้แม็กซ์ตกใจ สักพัก เธอก็บอกว่าเธอต้องการเขา และขอให้เขาเข้ามาหาเธอ ตามด้วยโทรทัศน์ที่ขยับตัวได้ เขาจึงสัมผัสมัน ซึ่งครางอย่างพอใจเสมือนเป็นร่างกายของนิกกี้พอเธอยอมให้เขาเข้าไป เขาเลยซุกหน้าของตัวเองเข้าไปในโทรทัศน์ทำให้เขามารอเจอเบียนก้าในวันต่อมา แล้วชมว่ามันสมจริงมาก พออยู่ในห้องด้วยกัน เธอก็เตือนว่ามันอันตราย ส่วนเขาเล่าว่าเขาเห็นภาพหลอนตั้งแต่ดูมันครั้งแรก และเห็นพ่อของเธอถูกฆ่าในวิดีโอด้วย เธอจึงอธิบายว่าสิ่งที่เขาเห็นเป็นแค่ภาพที่มันสร้างขึ้นมา ซึ่งเกิดจากสัญญาณของมันจนเกิดเป็นเนื้องอกในสมอง เขาเลยโมโหที่เธอส่งมันให้เขาดู เธอจึงพูดว่าตอนแรกเธอก็ไม่แน่ใจ เมื่อเขาขอพบพ่อของเธอ เธอก็พาเขาเข้ามาอีกห้อง พลางเฉลยว่าพ่อของเธอตายไปแล้ว 11 เดือน และทิ้งวิดีโอเหล่านี้ไว้ให้เธอ ซึ่งพ่ออัดไว้มากมาย โดยเขาช่วยเพื่อนสร้างวิดีโอโดม เพื่อหวังใช้มันวิวัฒนาการมนุษย์ แต่พอรู้ว่าเพื่อนมีจุดประสงค์อื่น พ่อก็เลิกทำพวกมันเลยฆ่าพ่อและให้วิดีโอจำนวนหนึ่งแก่แม็กซ์ แม็กซ์จึงกลับมาถามฮาแลนด์ว่าเห็นภาพหลอนบ้างไหม พอเขาปฏิเสธ แม็กซ์ก็กลับมาเปิดมันดู และเห็นไบรอันอธิบายว่าสัญญาณของวิดีโอโดมนั้นอาจไม่ทำให้เกิดเนื้องอก แต่เป็นการสร้างสมองใหม่ขึ้นมาแทน ระหว่างนั้นแม็กซ์ก็ใช้ปืนเกาท้องด้วยความรู้สึกคัน เมื่อไบรอันกล่าวว่ามันเปลี่ยนความจริงให้กลายเป็นสิ่งที่เหนือกว่าความเข้าใจของมนุษย์ หน้าท้องของแม็กซ์ก็เกิดรอยแยกขึ้นมา เขาเลยสอดปืนเข้าไปข้างใน พอดึงมือออก ปืนก็หายไปพร้อมกับหน้าท้องที่กลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาจึงพยายามค้นหาปืน แต่ไม่เจอ อยู่ๆ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เมื่อเขารับสาย ปลายทางก็บอกว่าชื่อแบร์รี่คอนเว็กซ์อยากคุยกับเขาเรื่องวิดีโอโดม แถมส่งรถมารับเขาข้างล่างด้วย เมื่อเขาทำตาม คนขับก็เปิดวิดีโอให้เขาดู ซึ่งเป็นของบริษัท Spectacular Optical ตามด้วยภาพของแบร์รี่หัวหน้าฝ่ายโครงการพิเศษ ที่กล่าวว่าพวกเขาเป็นบริษัทข้ามชาติที่ผลิตแว่นตาให้ประเทศในโลกที่ 3 และระบบจรวด missile ให้กับเนโตรวมถึงวิดีโอโดมด้วย พอมันวางขายโลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ส่วนที่แม็กซ์ดูไปเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้น เมื่อแม็กซ์มาถึงเพราะว่ามันเป็นร้านขายแว่นตา สักพักแบร์รี่ก็เข้ามาต้อนรับเขาและพาเขามาดูเครื่องต้นแบบ ซึ่งเป็นหมวกที่เหมือนแว่น VR โดยแบร์รี่อยากให้แม็กซ์ลองสวมมันเพื่อบันทึกภาพหลอนของเขาและเอาไปใช้วิเคราะห์ต่อ ตอนแรกแม็กซ์ไม่ให้ความร่วมมือ แต่พอแบร์รี่บอกว่าหลายคนก่อนหน้านี้ เขากลายเป็นบ้าจนกลับมาเป็นเหมือนปกติไม่ได้อีก ตอนนี้เขายังไม่เป็นไรควรหาทางป้องกันไว้ดีกว่าทำให้แม็กซ์ยอมสวมมันแต่โดยดี หลังจากนั้นแบร์รี่ก็กดปุ่มเปิดเครื่อง และอธิบายการทำงานของมันให้แม็กซ์ฟัง พอแม็กซ์เริ่มเห็นภาพแบร์รี่ก็เร่งแสงจนแม็กซ์โวยวายว่าแสบตา เขาเลยปิดไฟห้องทำให้แม็กซ์รู้สึกเขายังชั่ว ส่วนแบร์รี่ขอตัวไปทำอย่างอื่นต่อ แม็กซ์จึงนั่งสวมแว่น VR อยู่ในห้องเพียงคนเดียว ไม่นานนักแม็กซ์ก็เห็นนิกกี้เดินเข้ามาใกล้ จนห้องที่เขาอยู่กลายเป็นสภาพเหมือนในวิดีโอโดม เธอเลยยื่นแส้ให้เขาเพื่อใช้เฆี่ยนเธอ ซึ่งตอนนี้อยู่ในโทรทัศน์ เขาจึงจัดให้เธอตามมาต้องการ แต่แล้วผู้หญิงในจอโทรทัศน์กลับกลายเป็นมาชาทำให้เขาตื่นขึ้นมาเห็นโทรทัศน์เปิดอยู่ เขาเลยนึกว่าตัวเองฝันไป หลังจากนั้นเขาก็สัมผัสได้ว่ามีคนนอนอยู่ข้างตัวเขา เขาจึงยกผ้าห่มออกมาดู และเห็นศพของป้า เขาเลยคลุมศพของป้าไว้เหมือนเดิม และโทรเรียกฮาร์เลนมาที่นี่ พอเขามาถึงแม็กซ์ก็สั่งให้เขาไปถ่ายภาพศพเพื่อเก็บเป็นหลักฐาน แต่พอเขาเข้ามาดูก็ออกมาบอกว่าแม็กซ์ว่ามันไม่มีอะไรทำให้แม็กซ์ไม่อยากเชื่อ แม้จะค้นหาศพทั่วห้องแลบแล้วก็ตาม เขาจึงสั่งให้แฮร์เลนไปเปิดวิดีโอโดมรอไว้ที่บริษัท เมื่อแม็กซ์ตามมาก็ถามว่าวิดีโอโดมฉายภาพของเขาไปทั่วโลกหรือเปล่า ฮาร์เลนปฏิเสธ และเผยความจริงว่ามีแม็กซ์เป็นคนเดียวที่ได้ดูวิดีโอโดม เสียงเคาะประตูดังขึ้น ฮาร์เลนก็เปิดให้แบร์รี่เข้ามา ทำให้แม็กซ์รู้ว่าแบร์รี่แอบจ้างฮาแลนด์ให้ทำงานที่นี่มา 2 ปีแล้ว เพื่อหลอกแม็กซ์มาทดลองวิดีโอโดมของแบร์รี่ เมื่อแบร์รี่ถามว่าทำไมแม็กซ์ถึงชอบการทรมานคนในวิดีโอโดม แม็กซ์เลยถามกลับว่าแบร์รี่ฆ่าไบรอันใช่ไหมทำไมเขาพูดไม่ออกฮาแลนด์จึงกล่าวว่าคนสมัยนี้ต้องเผชิญกับสิ่งที่ยั่วยุมากมายเพราะแม็กซ์สร้างสิ่งที่เลวร้ายให้สังคมผ่านช่องโทรทัศน์จนจิตใจของพวกเขาเสื่อมโทรมแบร์รี่เลยคิดจะเผยแพร่วิดีโอโดมในช่องของแม็กซ์เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้ แต่แม็กซ์ก็ไม่ยอมและเดินออกไป แบร์รี่จึงเอาวิดีโอออกมา ส่งผลให้หน้าท้องของแม็กซ์เกิดรอยแยกอีกครั้ง แบร์รี่เลยยัดวิดีโอเข้าไปข้างใน จนแม็กซ์ล้มมานอนกับพื้น พอพวกแบร์รี่เดินออกไป เสียงของแบร์รี่ก็ดังก้องในหัว สั่งให้เขาฆ่าเพื่อนที่ช่วยกันบริหารบริษัท เพื่อที่ช่อง 83 จะตกเป็นของพวกมันทำให้แม็กซ์ล้วงปืนออกมาจากหน้าท้องตามด้วยบางสิ่งที่แทงทะลุนิ้วมือของเขาลึกเข้าไปจนถึงแขน เมื่อเขาได้ยินเสียงแบร์รี่ย้ำให้เขาฆ่าเพื่อนร่วมงานอีกครั้ง แม็กซ์ก็เดินเข้ามายิงมอสกับลาฟในห้องประชุมจนตายทั้งคู่ และแกล้งทำเป็นบาดเจ็บเพื่อฉวยโอกาสหนีออกมา ระหว่างเกิดความโกลาหลพอรอดออกมาได้ เขาก็ได้ยินเสียงแบร์รี่สั่งให้ฆ่าบิยองกาด้วย เขาจึงลอบเข้าไปในบ้านของเธอ ด้วยการพังกระจกของประตู แต่เมื่อเขาเจอเธอ เธอก็พูดว่าตอนนี้เขากลายเป็นมือสังหารของวิดีโอโดม และกำลังเล่นตามบทบาทที่อยู่ในม้วนวิดีโอ เขาเลยชักปืนออกมาไล่ยิงเธอ ไล่กันได้สักพัก เธอก็หนีเข้าไปในบ้านบังตา พอเขาแหวกมันออกมา ก็เห็นภาพที่นิกกี้ถูกพวกมันฆ่าตายในวิดีโอโดมทำให้เขาหยุดชะงัก ตามด้วยบางสิ่งที่ดูเหมือนปืนในมือเขาพุ่งทะลุออกมาจากโทรทัศน์ทันใดนั้น บิยองก้าจึงออกมาบอกว่าเธอทำลายวิดีโอในท้องของเขาแล้ว และสั่งให้เขาย้อนกลับไปฆ่าพวกมันแทน ส่วนเขาพูดว่า long live the new flesh ที่แปลว่าขอให้เนื้อหนังใหม่อายุยืนนาน เช้าวันต่อมา ระหว่างที่แม็กซ์รออยู่หน้าร้าน Spectacular Optical ก็มีข่าวประกาศว่าแม็กซ์มีส่วนในการตายของผู้บริหารช่อง 83 เขาเลยยืนรอจนเห็นฮาแลนด์เดินเข้าไปในร้าน เขาจึงเดินเข้าไปหาตัวฮาแลนด์เพื่อถามหาแบร์รี่ จนได้รู้ว่าแบร์รี่ไปแนะนำสินค้าใหม่ที่งานจัดแสดงสินค้าของบริษัท สักพักฮาแลนด์ก็ถามว่าฆ่าบิยองกาได้หรือยัง เขาตอบว่าไปมาแล้วฮาแลนด์เลยหยิบวิดีโอตัวใหม่ออกมา เพื่อสั่งให้แม็กซ์ทำงานชิ้นต่อไป แม็กซ์จึงปลดกระดุมเสื้อ แต่พอฮาแลนด์ใส่มันเข้าไป เขาก็ดึงไม่ออกทันใดนั้น แขนของฮาแลนด์ก็กลายเป็นระเบิดมือ และเมื่อถึงเวลามันก็ระเบิดทันที แม็กซ์จึงเดินออกมาจากรูบนกำแพง และเดินมาที่งานแสดงสินค้าของแบร์รี่ พอเจอเวทีเขาก็นั่งหาที่นั่งรอในงานแสดง เมื่องานแสดงจบลงและเมื่อถึงตาของแบร์รี่เขาก็หยิบปืนออกมา แม้มันพยายามหนี แต่ก็ถูกแม็กซ์ยิงในที่สุด พอมันล้มลงพื้น เขาก็ประกาศว่าวิดีโอโดมจงพินาศ ส่วนร่างของแบร์รี่กลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ หลังจากนั้นแม็กซ์ก็เดินมาแหวกประตูกรงเพื่อหนีไปที่ซากเรือร้างในพอร์ตแลนด์ย่านอุตสาหกรรมและสันทนาการในโทรอนโต เมื่อเข้ามาหลบข้างในได้สักพัก เขาเจอโทรทัศน์เครื่องหนึ่งที่ฉายภาพของนิกกี้ ซึ่งบอกว่าความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด และวิดีโอโดมยังไม่หมดไป หากเขาอยากทำลายมันให้สิ้นซาก เขาต้องทิ้งเนื้อหนังเก่า พอเขาถามว่าทำยังไง เธอก็ตอบว่าฆ่าตัวตาย และฉายภาพวิธีการให้เขาดู ทันใดนั้น แม็กซ์เลยทำตามและทิ้งท้ายว่า long live the new flesh ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอโดม ส่วนใครที่อยากดูหนังแนว Cosmic Horror เรื่องอื่นเนี่ย ผมได้ให้ลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วนะครับ สวัสดีครับ